สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดให้โชคก่อนจากเก๋งลูกชายพารวยหกล้านแม่ค้าขายข้าวถ้วยเฮลั่นซื้อด้วยความบังเอิญวันที่สิบหกมิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งซึ่งล่าสุดก็มีผู้โชคดีถูกรางวัลรับเงินหกล้านบาทเป็นแม่ค้าขายข้าวถ้วยชาวตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งโดยมีเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความดีใจผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่ร้านจำหน่ายข้าวถ้วยตั้งอยู่ริมถนนสายราชบุรีห้วยไผ่พื้นที่หมู่ที่สิบตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพบกับนางสิริรัตน์รัตนทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของร้านผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมนำลอตเตอรี่หมายเลขที่ถูกรางวัลมาโชว์เพื่อแสดงเป็นหลักฐานว่าถูกจริงนางสิริรัตน์กล่าวว่าตนซื้อลอตเตอรี่ดังกล่าวมาจากผู้ขายลอตเตอรี่ที่ตลาดศรีเมืองด้วยความบังเอิญเนื่องจากตนขับรถไปซื้อกับข้าวที่ตลาดศรีเมืองราชบุรีและหวานให้คนขายลอตเตอรี่ช่วยขยับรถให้และได้ช่วยซื้อไว้โดยเลือกหาเลขท้ายสามตัวที่ตรงกับหมายเลขรถยนต์ของลูกชายซึ่งตนซื้อเป็นประจำทุกงวดอยู่แล้วคือหมายเลขแปดหกหนึ่งซึ่งในแผงขายลอตเตอรี่มีอยู่หนึ่งใบเท่านั้นนอกจากนั้นยังได้หาซื้อเลขทะเบียนรถยนต์อีกหนึ่งคันหมายเลขสองเก้ารวมๆแล้วก็สิบใบเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาจนกระทั่งหลังผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลตนกำลังทำกับข้าวเพื่อบรรจุใส่ถุงขายได้เดินไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าหวยออกเลขอะไรโดยเพื่อนบ้านบอกว่าสองตัวออกหนึ่งเจ็ดและสามตัวบนออกแปดหกหนึ่งตนก็ยังไม่ได้ตกใจอะไรเพราะคิดว่าไม่ถูกแต่ในขณะที่กำลังทำแกงถุงเพื่อเตรียมขายจึงนึกขึ้นได้ว่าซื้อมาหนึ่งใบเมื่อวานแปดหกหนึ่งจึงนำมาตรวจดูพบว่าตนถูกรางวัลที่หนึ่งทำให้ตกใจไปชั่วครู่ก่อนจะบอกลูกชายว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสร้างความดีใจเป็นอย่างมากและเพื่อนบ้านทราบข่าวต่างก็เดินทางเข้ามาแสดงความดีใจกับตนด้วยนางสิริรัตน์กล่าวอีกว่าก่อนหน้านี้ในหลายๆงวดที่ผ่านมาตนก็ซื้อเลขแปดหกหนึ่งมาโดยตลอดทุกงวดและก็บ่นว่าเมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างเห็นแต่ข่าวออกที่นู่นออกที่นี่ที่นั่นถูกสักวันต้องเป็นของเราวันนี้ไม่คิดว่าความฝันจะเป็นจริงส่วนเงินที่ได้จะนำไปใช้หนี้ที่มีอยู่และจะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญที่วัดด้วยนอกจากนี้ก็ยังคงเป็นแม่ค้าขายข้าวถ้วยเหมือนเดิมผู้สื่อข่าวได้ถามว่าก่อนหน้านี้มีรางสังหรณ์ใดๆหรือไม่ว่าจะมีโชคใหญ่นางศิริรัตน์ตอบสั้นๆว่าไม่มีอะไรผิดสังเกตใช้ชีวิตตามปกติแต่เชื่อว่าการทำความดีและการทำบุญใส่บาตรเป็นประจำทุกวันทำให้ตนเองมีโชครางวัลใหญ่ขณะที่ลูกชายเผยว่าดีใจกับแม่เพราะไม่คิดว่าครอบครัวจะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อเลขรางวัลมาจากเลขท้ายของรถยนต์คันที่ตนใช้ประจำและเพิ่งจะขายให้กับคนรู้จักไป โดยรับเงินมาแล้วและจะนำรถไปส่งให้เจ้าของใหม่เร็วๆนี้และไม่คิดว่าจะมาให้โชคก่อนที่จะไปอยู่กับเจ้าของใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ